สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ โค้ชหุยนะคะ Rattana Thanasarakij ค่ะ คลิปนี้นะคะ โค้ชหุยไม่ได้แต่งหน้าใดๆนะคะ เพราะว่าหุยกำลังจะฝึกนะคะ ทุกๆคนนะคะ ในการใช้น้ำมันตัวสำคัญนะคะ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ ในที่นี้นะคะ ใครที่ต้องการที่จะเคยมีชีวิตที่แบบอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นแบบนี้ แต่คนรอบข้างบอกว่าไม่รู้เป็นไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก อุ๊ย คนอย่างเธอทำไม่ได้หรอก อย่างเธอเหรอจะทำได้ ใครเป็นแบบนั้นบ้าง ทำให้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ สิ่งความคิดที่ยิ่งใหญ่ ฝ่อเกี่ยวลงไปในทันที เคยเป็นแบบนั้นไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยหุยจะให้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่ชีวิตในฝัน นะคะ ในนี้หุยจะบอกว่า แน่นอน พวกคุณ ลองมองไปที่รอบๆตัวเราสิคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะคะ โทรศัพท์มือถือ นะ หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่คุณพูดคุยอยู่เนี่ย คุณเชื่อไหมว่าสัก 20-30 ปีก่อน หรือ 50 ปีก่อน หรือแม้กระทั่ง100 ปีก่อนเนี่ย ของเหล่านี้มันไม่เคยอยู่ตรงนั้น มันอาจจะไม่เคย มีเครื่องโทรศัพท์นะคะ รุ่นนี้ด้วยซ้ำ นะคะ ไม่มี ของที่คุณเห็นเมื่อ100 ปีก่อนไม่มี นะคะ แต่ทำไมของเหล่านี้มันถึงมีให้เราใช้อยู่รอบๆตัวเราในตอนนี้ มันเป็นเพราะว่า เรานั้นนะ สิ่งเหล่านี้ถูกคิดขึ้นมา ในจินตนาการของคนที่สร้างมันขึ้นมา ว่าเขาอยากได้สิ่งนี้ เขาอยากได้สิ่งนั้น เขาอยากเห็นโทรศัพท์เป็นแบบนี้นะ อยากเห็นโทรศัพท์มีฟังก์ชันแบบนี้ อยากเห็นเก้าอี้ตัวนี้ เห็นแบบนี้ เพื่อให้คนนั่งอย่างสุขสบาย นี่คือจุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้นน่ะ เกิดขึ้นมา2ครั้ง ครั้งแรกคือเกิดขึ้นจากจินตนาการ เกิดขึ้นจากความคิดจากสิ่งที่มันไม่เคยมีมาก่อน นะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเมื่อเขาคิดเสร็จเขาอยากจะมีสิ่งนี้ เอ๊ะ เขาต้องทำยังไงนะ เขาวางแผน เขาหาทรัพยากร เขาลงมือทำ แล้วก็ทำจนสำเร็จ เป็นของให้พวกเราเนี่ยใช้อย่างมีความสุข หุยต้องการสื่อสารอะไร หุยต้องการสื่อสารว่า สิ่งที่เราคิดนั้นน่ะ ผู้คนก็อาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้นะคะ ผู้คนอาจจะว่ามันสิ่งนั้นมันไม่ดี สิ่งนี้มันไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำมันเนี่ย จากจินตนาการ มันจะเริ่มจากความคิดของเราก่อน มันจะเริ่มจากจินตนาการของเราก่อน แล้วก็เกิดสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เราจะมาฝ่าเสียงในหัว เราจะมาฝ่าเสียงของผู้คนที่เขาไม่เข้าใจเราที่เขาไม่คิดว่ามันเป็นไปได้นะคะ ด้วยน้ำมัน2ตัวนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นน้ำมันที่สำคัญมากที่สุดนะคะของ Young Living นั่นคือน้ำมันที่ชื่อ Valor นะคะน้ำมัน Valor เนี่ยเป็นน้ำมันที่มีอยู่ใน Starter Kits นะคะแล้วจะบอกให้ว่านะคะจากการศึกษาของหุยนะคะน้ำมัน Valor เนี่ยเป็นหนึ่งในน้ำมันที่สำคัญที่สุดของ Young Living เป็นน้ำมันที่เป็น signature นะคะที่จะต้องใช้น้ำมัน Valor เนี่ยเป็นน้ำมันที่ทำให้เราเนี่ยนะคะเกิดความฮึกเหิมเกิดความกล้าหาญนะถ้าสมมติในเชิงจิตวิญญาณนะทำให้เกิดความฮึกเหิมทำให้เกิดความกล้าหาญนะคะแล้วก็สามารถฝ่าไปได้นะคะแล้วก็สิ่งนี้นะคะ เราสามารถใช้ Valor เนี่ยกับ diffuser ได้เราสามารถใช้ Valor กับการทาฝ่าเท้าได้นะคะก่อนนอนนะคะตัว Valor เนี้ยเราสามารถที่จะทานะคะ ตอนในการทำ เรียกว่า visualize นะคะ สิ่งที่เราอยากได้อยากเห็นในชีวิตของเรานะคะมันจะทำให้เราฝ่าความกลัวฝ่าความไม่เชื่อลังเลสงสัยในตัวเราเนี่ยทำให้เกิดความสำเร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้น้ำมันชื่อ Dream Catcher นะคะในการที่ทำให้ฝันของเราเนี่ยนะคะแบบจับฝันของเราเนี่ยให้มันเป็นความจริงนะคะแล้วสิ่งนี้เราสามารถใช้มันได้ในตอนเช้าเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่หุยยังไม่ได้อาบน้ำนะคะหุยแปรงฟันเสร็จแล้วหุยยังไม่ได้อาบน้ำ หุยเพราะฉะนั้นหุยทำไมหุยถึงบอกว่ายังไม่อาบน้ำเพราะว่า หน้าของหุยยังไม่มีครีมใดๆยังไม่มีเครื่องสำอางใดๆมันถ้าคุณมีเครื่องสำอางเนี่ยเวลาใช้วิธีการของหุยตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณเป็นผดเป็นเม็ดขึ้นมาเพราะมันอุดตันเนาะเพราะฉะนั้นหุยจะใช้มันตอนเช้าหุยจะใช้เสร็จนั่งสมาธิ imagination เสร็จนะทำนู่นทำนี่กินอาหารเช้าอาบน้ำไปทำงานเอาล่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1นะคะ ให้คุณจินตนาการนะคะถึงชีวิตในฝันของคุณหุยจะเปิดเพลงก่อนนะคะ หุยจะเปิดเพลงเพื่อให้เกิดสมาธิผ่อนคลายค่ะ นะคะอันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเพราะว่าการใช้นะคะ hear it นะคะแล้วก็จมูกเนี่ยนะคะมันจะทำให้มันโปรแกรมเข้าไปในจิตใต้สำนึกง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้เพลงเอาละ meditation นะคะ music abundance เพราะว่าหุยอยากจะจินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของหุย อันแรกเลยนะคะ หุยก็จะ เดี๋ยวหุยหาเพลงที่หุยชอบก่อนแป๊บหนึ่งนะ เราก็เลือกเพลงที่เราชอบนะคะ มีความสุขกับมันนะคะ ไม่ต้องกังวลถ้าเรายังรู้สึกไม่ชอบ อันนี้ก็ได้ โอเค น้ำมัน 1-2 หยดนะคะ Valor นะคะ แล้วก็ หายใจตอนที่สูดดมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ 3 ครั้ง หลับตา นะคะ แล้วก็เห็นภาพนะคะ สิ่งที่เราปรารถนาให้ชัดๆ เป้าหมายในชีวิตหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะสร้างขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าใครจะบอกว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ เราไม่สนใจนะคะ เราฝ่าไปด้วย Valor ในระหว่างที่หุยสูดดมนะคะ หุยเห็นภาพชีวิตในฝันของหุยนะคะ หุยเห็นว่าหุย มีผู้คนมากมายนะคะ น้องๆในทีมนะคะมากมาย เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เขา มาหานะ หรือได้เจอเขา เขาบอกเล่าถึงชีวิตของเขาที่ เขา ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น เขามีความสุขในครอบครัว นะ หุยเห็น ชีวิตของครอบครัวลูกๆ สามี พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่เราทำนะคือหุย มุ่งมั่นนะคะที่จะ ทำให้ตัวเองเติมเต็มนะ ความสุขทั้งกายทั้งใจทั้งความการเงินความมั่งคั่ง เพื่อให้ ยิ่งมากมายยิ่งมั่งคั่งเนี่ย หุยก็สามารถจะมีอิสระที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงรายได้นะ สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทั่วโลกนะ ตรงไหนที่ไปไม่ได้ เงินไปได้ก็ไป ตัวเราสอนใครได้ก็สอนนะ ทุกคนในครอบครัวมีความสุขนะ มีเงินมากมาย เพราะฉะนั้น หุยอยากเห็นภาพนี้ในชีวิตของตัวหุยเอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ที่มันล้นออกมาจากตัวเรา มันเต็ม มากมาย มาไม่ขาดสาย แล้วก็มากมายนะ แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่น ชีวิตเนี่ย สิ่งที่เราจินตนาการเนี่ย เราจินตนาการได้ เรียกว่าไม่มีข้อจำกัด และเรา คนเราจริงๆ เราเกิดมาในโลกใบนี้ คนเรามีความสามารถที่ไม่จำกัด คนเรานั้นมีความสามารถที่ เรียกว่า เราอาจจะเกิดมาในร่างหนึ่ง ในสิ่งแวดล้อมหนึ่ง แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องจบลงด้วยชีวิตแบบนี้ เราไม่ได้จำเป็นที่เกิดมาอย่างยากจน แล้วเราก็ต้องจบอย่างยากจน เราไม่จำเป็นที่จะเป็นยังไงทั้งสิ้น เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตเราเอง การเลี้ยงดูต่างๆนะ ในโรงเรียน การเลี้ยงดูในครอบครัวของพ่อแม่ ท่านอาจจะไม่รู้ ท่านอาจจะไม่เคยเข้าใจในสิ่งนี้ว่าเราสามารถเลือกชีวิตเราได้ ท่านก็พร่ำสอนเราตาม ไม่ได้ด้วยความที่ท่านเกลียดเรานะ แต่ว่าท่านก็เติบโตมาแบบนี้ว่า อันนี้ห้ามทำ อันนี้ต้องทำ อันนี้ไม่ต้องอย่างนี้ อันนั้นต้องอย่างนั้น หรืออันนั้นห้ามอย่างนี้อย่างนั้น มันกลายเป็นกรอบที่จำกัดความเชื่อ กรอบที่จำกัดจินตนาการ กรอบที่จะ จำกัดฝันของเรา แต่ ในตอนนี้นะเรารู้แล้วว่า เรานั้นคือผู้กำหนดชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับคนอื่น เราไม่ต้องกล่าวโทษว่าใครเป็นคนบอกให้แม่บอกให้ฉันเป็นแบบนี้ พ่อบอกให้ฉันเป็นอย่างนี้ โรงเรียนสั่งให้ฉันสังคมบอกให้ฉันเป็นอย่างนี้ ฉันไม่มีทางเลือกไม่จริง เราเลือกได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเห็นภาพฝันของเราให้ชัดๆว่าเราต้องการเป็นอะไร เราต้องการเป็นใคร แล้วเราก็ นี่แหละค่ะ คุณ ล้างความเชื่อในอดีตนะคะ สร้างความกล้าหาญด้วยตัวคุณเอง ด้วยน้ำมัน Valor โปรแกรมลงไปในจิตใต้สำนึก ล้างมันล้างมัน คุณใช้มันเนี่ยนะคะ อย่างน้อย 21 วันนะคะ ใช้ไปเพื่อที่จะล้างความเชื่อว่า นี่คืออนาคต นี่คือเป้าหมายของคุณ นี่คือความฝันของคุณ นี่คือชีวิตในฝันของคุณ ล้างความกลัวของคุณออกไปด้วย Valor นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้น้ำมันชื่อ Dream Catcher นะคะ Dream Catcher นะคะ เราจะดึงความฝันในวัยเด็กของเราออกมา ดึงความฝันว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะเคยแสดงละคร เคยอาจจะแบบเคยคุณเคยไหม คุณนั่งอยู่คนเดียว แล้วคุณก็จินตนาการว่า คุณกำลังมีชีวิตในฝันแบบนี้ ตอนเด็กๆอย่างหุยเนี่ย หุยจินตนาการเสมอตอนอายุ ตอนนั้นอาจจะอยู่ป.1 ป.2 หรืออนุบาล หุยชอบเล่นบ้านนะคะ หุยฝันถึงครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกรักกัน กอดกันนะไปเที่ยวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันนะ หุยฝันเห็นชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย หุยใส่ชุดสวยๆนะ เป็นเจ้าหญิงนะ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ หุยฝันถึงว่าหุยมีชีวิตที่แบบหุยอยากจะทำอะไรก็ได้ หุยจะช่วยใครก็ได้ หุยทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว หุย ในตอนนี้หุยพูดได้เพราะว่าหุยฝึกมาแล้วชีวิตตอนนี้หุยค่อนข้างจะเป็นชีวิตในฝันมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีความเชื่อตรงนั้น นี่ค่ะ น้ำมันชื่อ Dream Catcher นะคะ สามารถช่วยได้ เราดึงเอาความฝันของเราออกมานะคะ จินตนาการถึงภาพชีวิตในฝันตอกย้ำมันลงไปว่า นี่คือสิ่งที่ฉันฝันนะคะ ทำไมเราต้องทำ process นี้นะคะ เมื่อคุณตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ 21 วันขึ้นไปนะคะ คุณจะเกิดความเชื่อว่าคุณไปถึงจุดๆนั้นได้นะคะ แล้วจักรวาลเนี่ยนะคะ จะดึงผู้คนจะให้ advice คุณทางจิตว่า คุณจะต้องทำยังไงเพื่อให้ถึงชีวิตในฝันตรงนั้น คุณจะต้องพัฒนาตนเองยังไง แล้วคุณก็จะเจอผู้คนเข้ามาในเส้นทางนะคะ แล้วจิตของคุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องติดตามใคร คุณต้องเรียนรู้กับใคร คุณต้องทำไง ที่จะค่อยๆพาคุณไปสู่ชีวิตในฝันของคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำมัน Dream Catcher หุยจะฝันภาพเดิมที่หุยจินตนาการว่าวันนี้นะคะหุยอยากมีชีวิตในฝันยังไง ในตอนที่คุณใช้น้ำมันพวกนี้นะคะหุยอยากจะบอกว่า น้ำมันมันเป็นน้ำมันผสมนะคะของอโรมาเทอราปีหลายๆอย่างนะคะอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นในจากการที่คุณไม่เคยดมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า กลิ่นมันแปลกๆและบางคนอาจจะไม่ชอบอย่างตัวหุยเนี่ยหุยพูดตรงๆว่าหุยไม่ค่อยชอบ Valor นะคะแต่ว่า เมื่อเรามีเป้าประสงค์ในการที่เราจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ เราจะต้องดมนะคะเราต้องฝึกนะคะในการที่ให้อนูของมันเข้าไปในตัวเราเราไม่ต้องดมมากค่ะ นะคะก็ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะคะแล้วก็ทาให้มันอยู่ในตัวเราเข้าให้มันซึมเข้าไปในผิวของเรานะคะเดี๋ยวหุยอาบน้ำเดี๋ยวมันก็หายไป ประเด็นคือ ในการที่เราไม่ชอบมันเนี่ยเพราะว่า เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำสิ่งนี้นะคะแล้วenergy ของตัวเรากับ energy ของน้ำมันเนี่ยมันยังไปด้วยกันไม่ได้นะคะเราก็ค่อยๆใช้มันเหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ มันก็จะค่อยๆกลิ่นหอมขึ้นนะคะที่สำคัญคือมันไปเปลี่ยนพลังงานของเรามันไปเปลี่ยน เรียกว่าไปเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเราอะให้เราหันไปในสิ่งที่เราไม่เคยหันทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำนะคะและเสร็จแล้วคุณก็จินตนาการว่าแล้ววันนี้คุณอยากจะมีชีวิตของคุณยังไงคุณอยากจะใช้วันนี้คุณอยากจะเห็นอะไรในชีวิตของคุณ คุณอยากจะเนี่ยอย่างเช่นว่าเดี๋ยวหุยกำลังจะไปทำบุญนะหุยกำลังจะไปช่วยสัมมนานะของโรมี่นะหุยจะไปส่งลูกวันนี้หุย อยากจะเห็นวันของหุยเป็นไงหุยจะเห็นตัวเองช่วยเหลือผู้คนหุยเห็นตัวเองทำบุญมีความสุขหุยรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจหุยจินตนาการ ทุกวันถ้าคุณทำสิ่งนี้นะคะ จินตนาการว่าวันนี้คุณต้องการมีชีวิตยังไง คุณต้องการที่จะมี your day วันเนี้ยในวัน your day วันเนี้ยเป็นยังไงบ้าง คุณกำลังจะไปประชุม คุณอยากจะเห็นผู้คนในที่ประชุมนะทำข้อตกลงกันสำเร็จนะคะทำสิ่งนี้สิ่งนี้ร่วมกันมีความรักกันสมานสามัคคีพาบริษัทเจริญรุ่งเรือง ก็ทำสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่ Dream Catcher ก็จินตนาการถึงว่า คุณอยากเห็นอนาคตภาพในฝันของคุณเป็นยังไงนะคะ แล้วสิ่งนี้ มันจะค่อยๆเหมือนกับหันเสาอากาศคุณนะคะ ไปบอกจักรวาลนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการนะ แล้วก็จักรวาลก็พาสิ่งนี้ไปให้นะคะ นี่คือหลักการใช้น้ำมัน2ตัวนี้นะคะ ใช้ไปนะคะ ประมาณสัก 21 วัน หรือใช้จนหมดขวดนะ แล้วก็ดูว่า ในแต่ละวันน่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะหุยก็จะโฟกัสนะคะ กับการใช้น้ำมัน2ตัวนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าหุยเป็นคนที่แนะนำเรื่องของ Young Living แล้วหุยก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุยจะลองดูว่าพลานุภาพของน้ำมัน2ตัวนี้เป็นยังไง ถ้าใครได้ทำตามคลิปนี้ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ ใครยังไม่ได้สั่งลองสั่งดูนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นหอมไม่หอมนะคะ เป้าหมายของเราคืออะไร เราลองทำดู สวัสดีค่ะ เจอกันน้ำมันคราวหน้า